สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะครับ ผมโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิม senior sales ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับช่อง Camry มือ2นะครับ เป็นช่องที่รวมเอาใจคนที่หา Camry มือ 2 ไว้โดยเฉพาะเลยอยู่ในช่องนี้แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปแรกสำหรับช่องนี้ที่ผมเปิดขึ้นมาใหม่เลยนะสำหรับใครที่หา Camry มือ 2 ไว้ใช้งานนะครับ อยากได้รถหรูสไตล์ผู้บริหารไว้ใช้งานนะครับ ผมบอกเลยว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีมาก เพราะว่าราคาเนี่ยมันถูกลงแบบ 50%เลยนะครับ และช่วงนี้เป็นช่วงที่รถกำลังออกสู่ตลาดเยอะมากนะในส่วนของตัวรถครบสัญญาเช่านะครับ อย่างคันนี้นะเป็นตัวรุ่น 2.0G รถปี 2021 นะครับ ปกติเราจะเข้ามาปี 18 ปี 19 นะครับ แต่วันนี้นะครับเป็นรถปี 2021 เข้ามาเป็นรถมือเดียวนะครับของบริษัทไทยโอลิกนะ บริษัทไทยโอลิกเป็นผู้ใช้งานนะสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับ แล้วก็เป็นสีขาวมุกนะครับ ปี 21 สีนอกภายนอกเนี่ยสีเดิมเลย สีเดิมรอบคันนะครับ ภายในสีดำแม็ก 16 ดิสเบรก4ล้อนะครับ เครื่องยนต์เบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊สครับสำหรับคันนี้นะใครที่หาอยู่ก็ติดต่อเข้ามาได้เลย ป้ายแดงนี่เกือบ1.5 ล้านนะครับลดไปเลยครับ 50%ครึ่งหนึ่งครับ เหลือแค่ 729,000 บาทสำหรับคันนี้ และเป็นรถที่มาพร้อมเลขไมล์แท้นะครับ เลขไมล์แค่ 100,000 โลเท่านั้น รถ 5 ปีเข้าปีที่ 6 นะครับ เลขไมล์แสนนิดๆ ถือว่าอยู่ใน rate นะครับ ไม่เยอะไม่น้อยจนเกินไป แต่ที่สำคัญนะครับ รถที่เราเอาเข้ามาพวกรถเช่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นรถที่เข้าศูนย์ตลอดนะครับ ทุกหมื่นโล ทุก 20,000 โลมีปัญหาอะไรนะครับเขาจับเข้าศูนย์หมดเลยนะ สำหรับใครที่อยากได้รถแคมรี่มือ 2ไปใช้งาน ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะ ตลอด 10 นาทีเดี๋ยวผมพาดูภายนอกภายในทุกซอกทุกมุมนะครับ แล้วก็คลิปนี้เดี๋ยวผมจะบอกเลยว่าใครที่ออกรถได้บ้าง ค่างวดเท่าไหร่ rate ดอกเบี้ยเท่าไหร่ ติดตามในคลิปนี้ได้เลย ช่องทางการติดต่อผมนะครับ 0984465222 นะครับ ID Line OAT 667 ครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ทั้งเบอร์โทรทั้ง Line แอดนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ถ้าต้องการข้อมูลการออกรถคันนี้เพิ่มเติมนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคันนี้เป็นยังไงนี่ผมวอร์มเครื่องไว้เลยนะ วอร์มเครื่องไว้เลย เสียงเครื่องยนต์ค่อนข้างนิ่งมาก นะครับ เครื่องยนต์ค่อนข้างนิ่งนะครับด้านหน้านี่ไฟ LED daytime ติดอยู่ปกติเลยนะครับ ไฟนี้จะติด auto นะ เวลาเราสตาร์ทเครื่องไฟติด auto เลย ไฟ LED ใช้งานได้ปกตินะ ในจออาจดูกระพริบกระพริบนะ แต่ของจริงมันไม่กระพริบนะครับ ไฟหน้าเป็น projector lens ครับ มีไฟเลี้ยวไฟสูง built-in ในโคมแล้วเรียบร้อยนะครับ กระจังด้านหน้า ตัวรุ่นนี้ 2.0G จะไม่มีเรดาร์อะไรให้นะครับ แต่ว่าเขาให้เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้ามา 2 จุด อยู่ด้านขวา 1 ตำแหน่ง แล้วก็ด้านซ้าย 1 ตำแหน่งนะครับ ด้านหลังก็จะมีเหมือนกันตัวเซ็นเซอร์มี RCTA นะครับ แต่คราวนี้สภาพด้านหน้านะครับ ตัวกระจังด้านหน้าของเดิมนะ ถ้าเราดูด้านนี้นะครับสภาพ อันนี้รถยังไม่ได้ปรับสภาพอะไรเยอะนะ เพิ่งเข้ามาเลยเดี๋ยวต้องปรับสภาพเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับ โดยรวมโอเคครับด้านหน้า นะเดี๋ยวเราต้องแบบเก็บงาน defect เล็กๆน้อยๆนะครับเราปรับสภาพให้หมด นะอันนี้ด้านหน้าไม่มีบุบไม่มีชนหนักเข้ามานะครับตัวรถด้านข้างเองก็เหลี่ยมสันตัวรถตรงนี้นะครับ เส้นสาย สภาพสวยเลย นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกมองข้างเนี่ยตัวนี้นะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวนะแล้วก็ใส่ ชุด คิ้วกันศาสตร์ของแท้เดิมโรงงานนะ ค่อนข้างที่จะหนาเลยวัสดุที่เขาใช้งานถ้าของที่ติดมาจากศูนย์เนี่ย จะหนา คือของแท้เลยถ้าต้องซื้อเองเนี่ยก็เป็นหลักพัน นะฮะโอเคนะอันนี้ด้านข้างนะครับแล้วก็ในส่วนของจุดอื่นอย่างกระจกรอบคันคันนี้ติดฟิล์มมาแล้วนะครับแต่กระจกบานหน้าเนี่ยอาจจะมีเปลี่ยนมานะอาจจะโดนสะเก็ดหินแล้วมีการเปลี่ยนมานะครับรถใช้งานเนาะ อาจจะมีเปลี่ยนมาแต่บานอื่นเนี่ยของเดิมแล้วก็ในส่วนของตัวภาษีเมษา69นะครับต่อมาให้แล้วภาษีพรบนะครับนี่กระจกบานข้างอะไรต่างๆเดิมหมดเลยนะมีแค่บานหน้าส่วนใหญ่รถจะเปลี่ยนบานหน้า นะครับแต่ไม่ได้เปลี่ยนทุกคันนะน้อย นะเขาจะไม่ซ่อมนะบางทีเข้าศูนย์เขาจะเปลี่ยนเลย นะฮะนี่มาดูกันต่อด้านหลัง กระจกบานหลังยังคงเป็นของเดิมนะครับแล้วก็หลังคาไม่มีรอยบุบรอยกระแทกรอยลักยิ้มนะครับคันนี้ 729,000 บาทราคาถูกจากป้ายแดงไป 50% นะครับซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ถ้าจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์คันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ 12,500 บาทถ้าใครที่มีรายได้ 25,000 บาท up นะครับไม่ว่าจะทำเป็นพนักงานบริษัทข้าราชการเจ้าของธุรกิจนะครับอาชีพอะไรก็แล้วแต่ที่ประเมินรายได้มา 25,000 บาท up ขึ้นไปนะครับมีเครดิตเกิน1ปีหรือเปิดธุรกิจมาเกิน1ปีขอดอกเบี้ยพิเศษได้นะครับขอดอกเบี้ยพิเศษได้เลยผ่อนเริ่มต้น 12,500 บาทตามเรทที่ผมแจ้งไปนะครับสนใจคันนี้โทรเข้ามาได้เลยจำเลขทะเบียนไว้นะ8010นะครับรถคันนี้จอดอยู่ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์16นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะถ้าจะนัดดูรถหรือต้องการจองนะเห็นคันนี้แล้วชอบนะครับโทรหาผมได้เลยนะครับทีนี้มาดูด้านหลัง ด้านท้ายให้ดูสะโพกหลังซ้าย ไฟท้าย LED นะตัวไฟหรี่กันชนก็สวยนะครับ ไม่มีรอยเบียดอะไรให้เห็นนะ ไม่มีรอยเบียดอะไรให้เห็นด้วยนะสำหรับคันนี้นะครับดูจากสภาพตัวรถนะครับแล้วก็ไฟท้ายทั้งสองข้างไม่ต้องเปลี่ยนนะไม่แตกไม่ร้าวนะครับตรงนี้มันจะเป็นไฟหรี่ตรงนี้จะเป็นไฟตัดหมอก จะเป็นไฟตัดหมอกนะ ตัดหมอกท้ายไฟถอยไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ตัวรุ่น 2.0G เบนซินคันนี้ก็ไม่เคยติดแก๊สเข้ามานะ รถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ 100% นะในเล่มจะระบุชัดเจนถ้าไม่มีคือไม่ติดถ้ามีจะมีการแจ้ง นะครับเราจะเอารถที่แบบตรงไปตรงมาประวัติตรงไปตรงมามานะครับ ในรถรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ยมันก็จะมีรถที่มีชนหนักพลิกคว่ำอะไรมาบ้างมันแล้วแต่เราจะคัดรถเข้ามาต้องบอกกันแบบนี้นะครับมีเซ็นเซอร์กะระยะให้4จุดนะครับ ทีนี้มาดูด้านท้าย พอเปิดเข้ามานะครับเวลาเปิดมันจะมีเหมือนตัวฝาท้ายมันจะมีตัวซับแรงเนาะมันจะไม่เปิดแล้วมันเด้งมันจะค่อยๆเปิดนะครับด้านหลังก็กว้าง แคมรี่ด้านหลังกว้างนะครับ ด้านหลังกว้างมีฮุกยึด ถาดท้ายนะครับ มีชุดบล็อกประแจแม่แรงครบนะครับ ล้อแม็กซ์นะครับ ล้อแม็กลายเดียวกับที่ใช้เลยมีให้เป็นล้ออะไหล่มา1ล้อนะครับแล้วก็ซีลด้านในทางมะพร้าวนะถ้าแบบนี้ไม่มีการชนแน่นอน ถ้ามาแบบนี้เดิมครับรถไม่มีชนไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับ 729,000 บาทนะโทรหาผมโอ๊ตเพชรยนต์ได้เลยถ้าสนใจนะครับสีขาวคันนี้ป้ายทะเบียนนี้นะครับสภาพแบบนี้โทรมาหาผมได้เลยรถสวยคัดเกรด A แน่นอนนะครับออกได้ทุกอาชีพผมมีไฟแนนซ์รองรับทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดนะครับใครไม่สะดวกมาก็ส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นที่บ้านได้มีส่งรถสไลด์มีตรวจรถให้ด้วยนะครับตรวจให้เนี่ย274 รายการเลยนะเป็นบริษัทที่รับตรวจรถ used car โดยเฉพาะเลยนะครับเราใช้ผู้เชี่ยวชาญนะครับที่เป็นบริษัทที่เขามีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านนี้จากญี่ปุ่นและเยอรมันนะจะเป็นบริษัทที่เขาตรวจรถโดยเฉพาะเลยนะครับนะเป็นบริษัท third party ยังไงก็มั่นใจได้เลยนะว่ารถของเราเนี่ยตั้งแต่ต้นน้ำเราคัดมาแล้วพอมาถึงเราตรวจรถ ออกใบ cer ให้เพิ่มความมั่นใจนะครับแล้วก่อนปล่อยรถก็จะเป็นผมกับช่างนี่แหละในการดู defect งานเล็กๆน้อยๆนะถ้าใครออกรถกับผมนะก็คือเรียกได้ว่าได้รถพร้อมใช้เลยเพราะว่าผมตั้งแต่ปล่อยรถที่นี่มานะไม่เคยเจอปัญหาเรื่องรถมีปัญหาหนักๆอันนี้พูดจริงๆไม่ว่าจะรุ่นไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Camry Accord หรือจะเป็นรถครอบครัว Fortuner ไม่ว่ารุ่นใดไม่มีปัญหา นะครับเรียกได้ว่า คือออกรถ เวลาออกรถมือสองอะนะครับผมอยากจะให้ดูเรื่อง แวดล้อมหลายๆอย่างนะครับตัวบริษัทความน่าเชื่อถือสภาพตัวรถเป็นหลักนะครับข้อนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยและดูสภาพรถคันนี้ภายในอันนี้คือรถยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ ตัวรุ่นนี้ภายในจะเป็นโทนสีดำ นะตัวรุ่นนี้ภายในจะเป็นโทนสีดำแบบนี้เลย นะครับภายในโทนสีดำแผงข้างอะไรพวกนี้ก็ตกแต่งเป็นโทนสีดำกระจกนะครับก็จะเป็น ของเดิมโรงงานอยู่แล้วอย่างที่ผมบอกไปนะครับนี่ แดชบอร์ดระบบ Central Lock นะครับ Memory Seat ได้2โปรไฟล์นะ ภายในเบาะหนังสีดำเบาะตัวใหญ่นะครับฝั่งคนขับนี่ปรับด้านหลังได้ด้วยนะปรับไฟฟ้าแล้วก็ปรับด้านหลังตรงนี้ได้กลมๆตรงนี้นะครับแต่ฝั่งคนนั่งด้านหลังไม่ได้ นะครับทีนี้พอเราขึ้นมานั่ง แคมรี่เนี่ย เบาะเขานั่งนุ่มมากนะครับพอขึ้นมานั่งเก้าอี้เขาตัวใหญ่ใครตัวใหญ่นะสูง170 180มันนั่งสบายอยู่แล้ว 100% นะครับ นี่มาดูกันต่อครับ เลขไมล์ 110,000 โล ไมล์ 110,000 โล ไมล์แท้นะอันนี้อย่างที่ผมบอกเลยเป็นรถของไทยโอลิกนะสำหรับคันนี้นะครับแล้วก็สถานะติดปกตินะเบรกมือ belt นะครับไฟหน้า นะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้จะเป็นระบบแจ้งเตือนแรงดันลมยางนะครับ ตัวคอนโซลก็ไม่ต้องเก็บงานอะไรนะตรงนี้เป็น soft touch นุ่มๆเลย นะสภาพสมบูรณ์ของเดิมครับแล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัย หนังหุ้มพวงมาลัยยังของเดิมอยู่นะ ไม่ต้องไปเก็บงานนะ ผมว่ารถรุ่นเนี้ย gen เนี้ยพวงมาลัยก็ทำมาดีทุกรุ่นเลยของ Toyota นะครับหนังไม่ค่อยลอกไม่เหมือนรุ่นหลังๆ อันนี้พูดตามตรงเลย นะครับแล้วหนังของ Camry เนี่ยเหมือนเขาจะเป็นเกรดอีกเกรดหนึ่งอะนะครับมันจับแล้วมันนุ่ม นะอันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction มาด้วยมี cruise control ให้นะครับส่วนหน้าจอนะครับเครื่องเล่นอันนี้จะเป็นสเปคลำโพงเป็น standard ที่มาจากโรงงานอยู่แล้วนะไม่ได้ JBL เหมือนตัว 2.5 นะครับหน้ากากตรงนี้ก็จะเป็นโทนสีดำเงาตกแต่งมาพร้อมลายไม้มีไฟ ambient light มาให้นะครับแอร์ออโต้กล้องมองหลัง มีกล้องมองหลังมาให้นะก็เลือกมุมได้นะจะเอามุมไหนนะครับมุม wide มุมปกติมีอยู่ 2 มุมมองนะครับพร้อมเส้น guideline นะครับ ส่วนตัวรุ่นนี้นะครับ Camry จะมี Wireless Charge ตั้งแต่รุ่น 2.0 เลยเป็นขึ้นไปเลยนะมีหมดมีครบ ช่องจ่ายไฟ Power Outlet ช่องเสียบ USB AUX มีให้ตรงนี้นะครับแล้วก็เกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 speed นะครับมาพร้อม เบรกมือไฟฟ้าและออโต้โฮ นะครับที่เหลือกระจกตัดแสงออโต้ครับแล้วก็ไฟส่องแผนที่เป็น LED แบบนี้นะครับมีที่เก็บแว่นให้ตรงนี้นะซ่อนเงินได้เล็กน้อยนะครับอันนี้ผมหยอกนะครับที่เหลือไม่มีอะไรมากครับภายในสวยตามนี้เลยเบาะปรับไฟฟ้าระบบไฟใช้งานทำงานได้ปกตินะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดนะที่บางท่านอาจจะซีเรียสก็คือเพดานว่ามีคราบยันไหมเป็นรถบริษัทไม่มี 100% แน่นอนนะครับ เพดานค่อนข้างสะอาดสะอ้านแล้วก็การดีไซน์นี่เป็นเรื่องปกติของ Camry เลยนะดีไซน์ของหลังคาภายใน นะอันนี้คือปกตินะครับ ทีนี้เรามาดูโครงสร้าง ตัวรถนี้เดิมแน่นอนนะครับสีมันจะฉ่ำๆแบบนี้เลยนะแล้วก็ กาบด้านข้าง scuff plate มีมาให้ครบนะครับ ด้านหลังนะครับเป็น Camry จะไม่เหมือนรุ่นทั่วไปนะครับเขาจะมีม่านกรองแสงด้านหลังอย่างเงี้ยมีให้ด้านหลังซ้ายขวาเลยแล้วก็ตัวม่านไฟฟ้าด้านหลังเนี่ยนี่มีให้มาด้วยนะครับก็จะเป็นลักษณะเหมือนบังแดดแบบกรองแสงนะครับไม่ทึบนะครับด้านหลังกว้างมี ISOFIX belt 3จุดมีแอร์ตอนหลังให้ครบนะครับก็คือออปชั่นคันนี้มันจบนะครับจบในราคา 729,000 บาทนะครับคือถ้าในงบประมาณเนี้ยนะครับไปเล่นรุ่นอื่นนะครับเป็นป้ายแดงมันก็ไม่ได้ Camry นะครับถ้าใครที่ถืองบอยู่ประมาณนี้นะครับหรือถ้าใครมองอยากได้ออปชั่นประมาณนี้ความสบายในการขับขี่ ออปชั่นแบบนี้มันก็ต้องมาที่ Camry มันก็ต้องจบที่ Camry นะครับเพราะว่า Altis ออปชั่นครบจริงแต่ feeling การขับไม่เหมือน Camry นะมันจะไม่เหมือนกันจริงๆนะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นรถหรู premium car ผู้บริหารใช้นะครับช่วงล่างก็จะนุ่มกว่า firm กว่าแน่นกว่านะครับขับขี่สบายกว่า 100% แน่นอนนะครับทีนี้มาดูภายในฝั่งด้านหน้าซ้ายอีกนิดหนึ่งตัวเบาะนะครับเบาะเนี่ยฝั่งนี้ไม่ต้องเก็บงาน นะครับแผ่นเพจตัวรถนะครับ ระบุ 2021 21 แท้เลยนะครับแล้วก็โครงสร้างก็ต่างๆนี้ก็เดิมหมดเลยนะครับอันนี้ให้ดูสภาพนะครับแรกเข้านะ ถือว่าสมบูรณ์มากๆนะครับ ดูสภาพตัวรถ ไม่ได้แบบว่าช้ำไม่ได้อะไรนะ เพราะเราคัดเกรดรถเข้ามาหมดแล้วนะครับ ตะคงตะเข็บอะไรต่างๆนี่ผมดึงให้ดูหมดเลย อาจจะดึงยากนิดหนึ่งมันแน่น แต่เนี้ยดึงยากจริง แป๊บนึงนะครับ ผมดึงให้แล้วเมื่อกี้แน่นมากนะครับเม็ดอาร์คสวยนะครับ ไม่มีการร่องรอยของการเปลี่ยนเปลือกนอกอะไรพวกนี้มาไม่มีนะ ถ้ามาสภาพนี้ไม่มีเลย ตามนี้ครับ นะภายนอกภายในรายละเอียดตัวรถต่างๆนะครับทีนี้เดี๋ยวเหลือเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวเหลือเครื่องยนต์เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวก่อนเปิดผมสรุปอีกนิดนึง729นะครับแจ้งค่างวดก่อนอีกรอบหนึ่งนะครับ729,000 บาทนะครับผ่อนเริ่มต้น 12,500 บาท ฟรีดาวน์ได้ ดอกเบี้ยพิเศษมีให้ออกได้ทุกกลุ่มอาชีพเลยนะครับก็สนใจก็โทรเข้ามาครับที่เบอร์ 0984465222 นะครับ ID Line OAT 667 ครับสำหรับคันนี้นะป้ายทะเบียน 8010 นะครับทีนี้เดี๋ยวผมให้ดูห้องเครื่องเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเมื่อกี้ผมก็ลืมเปิดนะครับ นะ อันนี้รถเพิ่งเข้าร้านเลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้ดู โอเคเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันว่าขุมกำลังของตัว 2.0 ลิตรคันนี้เป็นยังไงและห้องเครื่องสมบูรณ์มากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวเรามาติดตามกันครับ มาดูรายละเอียดในห้องเครื่องกันนะครับก็อันนี้เครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับอันนี้เครื่องยนต์เบนซินล้วนเลยนะครับไม่เคยติดแก๊สนะเบนซิน 100% นะครับเครื่องยนต์ผมสตาร์ทมาสักระยะแล้วตลอด 10 นาทีที่ผมรีวิวไม่มีอาการนะครับสำลักสะอึกอะไรพวกนี้ไม่มีเลยนะสายพานหน้าเครื่องทำงานปกตินะครับแล้วก็นี่ครับไม่มีไอเห็นไหมไม่มีนะครับอันนี้ผมดึงให้ดูเลยนะครับเครื่องยนต์ค่อนข้างสมบูรณ์ระบบแอร์ทำความเย็นเป็นปกตินะครับแล้วก็พวกอุปกรณ์ต่างๆอย่างตัวนี้หม้อพัก coolant นะครับตัวท่ออะไรต่างๆยังคงอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ครับ ตัวกรองนะครับแบตเตอรี่เดี๋ยวต้องเช็คให้ใหม่แล้วน่าจะเก่าแล้วอันนี้หลายปีแล้วนะครับกรองเกิงเราเปลี่ยนให้เปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องให้กล่องฟิวส์กล่องรีเลย์ไม่มีชำรุดนะครับ อันนี้ให้ดูเลยนะ แล้วก็ตัวคานด้านหน้า ของเดิมหมด นะครับส่วนโครงสร้างเน้นที่โครงสร้าง หัวน็อตนะครับหัวน็อตจะเดิมๆมาแบบนี้นะครับ โครงสร้างเบ้าโช้คด้านหน้าซ้ายเม็ดอาร์ครูน็อตรูกลมตรงนี้เดิมหมดแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวคานด้านในสีดำเห็นไหมนี่แผ่นเหล็กนะครับอันนี้ของเดิมหมดเลยนะครับ รายละเอียดตัวโครงสร้างต่างๆเดิมตามนี้ ให้ดูสภาพก่อนโครงสร้าง เบ้าซุ้มโช้คเม็ดอาร์คนะครับน็อตหัวโช้คอะไรต่างๆตรงนี้เดิมหมด โอเคครับสมบูรณ์นะครับสำหรับคันนี้นะแล้วก็พวกสติกเกอร์เหรียญบาทตรงนี้ ของเดิมโรงงานติดอยู่นะครับเม็ดอาร์คสติกเกอร์ลาเบลติดอยู่ครบนะครับโดยรวมก็รถไม่ได้มีชนหนักอะไรเข้ามานะครับโดยส่วนใหญ่รถคันนี้ก็จะเป็น part เดิมของโรงงานแล้วส่วนใหญ่ยกเว้นกระจกบานหน้านะครับก็ใครที่สนใจคันนี้ชอบคันนี้ก็โทรเข้ามาได้เลยนะ 729,000 บาทครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 12,500 บาทเท่านั้นเองนะครับรถจอดอยู่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์46 สนใจจะนัดดูรถหรือเห็นคันนี้แล้วชอบจะจองสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0984465222 ID Line OAT 667 ครับก็คันนี้ก็ออกได้ทุกอาชีพนะครับอยู่กรุงเทพต่างจังหวัดออกรถได้หมดสนใจก็ติดต่อหาผมได้เลยโอ๊ดเพชรยนต์ตามเบอร์ที่แจ้งไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะตลอด 10 กว่านาทีนี้นะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแต่ว่าส่วนคลิปหน้าเนี่ยผมจะมารีวิวคันไหนก็ห้ามพลาดกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมไปด้วยจะได้ไม่พลาดการอัปเดตกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ